สวัสดีครับนี่คือการสาธิตวิธีการทำงานนะครับและการทดสอบนะผมระบบ ควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับผมโดยใช้ Arduino Uno ร่วมกับบอร์ดนะครับผม อ่ายี่อ่า อี เอ็น ซี ยี่แปด เจ หกศูนย์ Ethernet Shield ของ Arduino นั่นเองนะครับสำหรับระบบควบคุมนะครับที่เราได้พัฒนาขึ้นมานี้นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับผมบอร์ด Arduino Uno นะครับผม Atmega สามนะฮะ Atmega สามสองแปด พี นะครับเป็นหน่วยประมวลผลหลักนะครับ เชื่อมต่อแบบ เอส พี ไอ นะครับกับนะครับ อี เอ็น ซี ยี่แปด เจ หกศูนย์ นะครับเป็น Ethernet Shield นะครับที่เรา fix ในส่วนของหน้าเว็บเพจแล้วก็ในส่วนของ ไอ พี address ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ส่วนสุดท้ายก็คือส่วนของ Relay นะครับเอาไว้สำหรับนะครับในการ on off เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โดยการตัดหรือว่าต่อไฟนะครับที่เข้าเครื่องใช้ไฟฟ้าของเรานั่นเองนะครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับผมก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับ เพียงแค่เสียบนะครับสายเข้ากับตัวเราเตอร์นะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับผมก็จะมี ไอ พี address อยู่ที่นะครับ หนึ่งเก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท หนึ่งเจ็ดเก้า นั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็ส่วนของโทรศัพท์มือถือนะครับ ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้นั่นเองนะครับ ก็สามารถที่จะนะครับควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านอินเทอร์เน็ตได้แล้วนั่นเองนะครับสำหรับการใช้งานนะครับก็จะแบ่งเป็นส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับ ซึ่งในส่วนของคอมพิวเตอร์นะครับเราก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับผมเพียงแค่พิมพ์ address นะครับผมก็คือ นะครับ หนึ่งนะครับ เก้าสอง ดอท หนึ่งหกแปด ดอท หนึ่ง ดอท เจ็ดเก้า นะครับ เมื่อพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็กด enter นะครับ นะเมื่อกด enter ปุ๊บนะครับ ตัวเว็บเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ก็จะดึงในส่วนของหน้าเว็บเพจที่ถูกฝังไว้ในบอร์ด Arduino Uno ของเรานั่นเองนะครับ ก็จะเห็นนะครับในส่วนของป้ายชื่อนะครับที่สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ตามลักษณะความต้องการของผู้ใช้งานนะครับ ในที่นี้ก็คือเป็นชื่อของวิทยาลัยที่นะครับน้องๆนักศึกษาประจำอยู่นั่นเองนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของนะครับปุ่ม Control ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ On กับ Off ทั้งหมด สี่ row หรือว่า สี่ แถว นั่นหมายความว่าคู่กับรีเลย์สี่ตัวไว้สำหรับในการ Control On Off นั่นเองนะครับ จากเดิมนะครับผมนะฮะที่บอร์ดก็จะไม่มีไฟใดๆติดที่บอร์ดรีเลย์เลยนะครับ นั่นแสดงว่ารีเลย์ไม่ทำงานหรือว่าเป็นการตัดไฟออกจากเครื่องใช้ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราคลิก on นะครับที่แถวแรกนะครับ นะฮะก็จะสังเกตเห็นว่านะครับ แอล อี ดี นะครับดวงที่ หนึ่ง ติดขึ้นมานะครับ นั่นแสดงว่า นะครับรีเลย์ตัวที่ หนึ่ง เริ่มทำงานแล้วนะครับ แล้วก็คลิกในส่วนของ on ช่องที่ สอง นะครับ นะครับเมื่อคลิก on ปุ๊บนะครับ แอล อี ดี ตัวที่ สอง หรือว่ารีเลย์ตัวที่ สอง ก็จะทำงานขึ้นมานะครับ ทีนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า เราคลิก นะครับในส่วนของ มุมที่สามอ่าปุ่มที่ สาม บ้างนะครับ นะก็จะเห็นว่า on ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็คือในส่วนของ นะครับรีเลย์ช่องที่สามนะครับ นั่นหมายความว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอันที่สามได้เถิดได้ได้เกิด เปิดออกนั่นเองนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายครับก็คืออันที่สี่นะครับ เราคลิกอันที่สี่บ้างนะครับ นะนะฮะรีเลย์ตัวที่สี่ก็จะทำงานเช่นกันนะครับ และในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองคลิก off นะครับ ที่ปุ่มแรกของเครื่องใช้ไฟฟ้าอันที่อันแรกนะครับ รีเลย์ตัวที่ตัวที่หนึ่งก็จะดับไปก็คือ แอล อี ดี ดับไปนั่นเองนะครับ ตัวที่สองนะครับ ก็จะดับเช่นกัน แล้วก็เรียงลงมานะครับ ตัวที่สามก็จะดับเช่นกันนะครับ แล้วก็ตัวที่สี่ตัวสุดท้ายนะครับก็จะดับนะครับ เราสามารถที่จะควบคุมนะครับ การ on off หรือว่าเปิดปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่านเว็บได้นะครับ โดยที่มีระบบไม่ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ โดยตัว Ethernet Shield นะครับ อี เอ็น ซี ยี่แปด เจ หกศูนย์ นะครับ ก็จะทำหน้าที่ในการเชื่อมต่อกับตัวเราเตอร์ของเรานะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าต้องการที่จะควบคุมผ่านอินเทอร์เน็ตนะครับ ก็ต้องมีการ forward port router ด้วยนะครับ หรือว่าควบคุมผ่าน local หรือว่าผ่านแลนธรรมดาใช้ในบ้านนะครับ ก็ไม่ต้องตั้งอะไรให้ยุ่งยากครับ เสียบปุ๊บใช้ได้ปั๊บเลยนะครับสำหรับ อี เอ็น ซี ยี่แปด เจ หกศูนย์ นะครับ ซึ่งจะติดต่อกับตัว Arduino Uno ของเรานะผ่านพอร์ต เอส พี ไอ นะเพื่อไว้สำหรับในการอัปโหลดหน้าเว็บเพจเข้าสู่เครื่องคอมพิวเตอร์ หรือว่าเข้าสู่นะครับเครื่องลูกที่ทำการเรียกขึ้นมา ส่วนรีเลย์สี่ Channel ตัวนี้นะครับทำหน้าที่ในการเปิดหรือปิดเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ โดยเป็นรีเลย์ขนาด ห้า โวลต์นะครับนะครับไฟเลี้ยง ห้า โวลต์ก็เพียงพอสำหรับในการใช้งานแล้วนะครับสำหรับแหล่ง power supply ของเรานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ power bank ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นส่วนของที่ชาร์จแบตเตอรี่ของ iPhone หรือ Samsung หรือสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นนะครับ ที่มี output ออกมาเป็นหัว ยู เอส บี หรือว่าขนาด ห้า โวลต์ ก็เพียงพอสำหรับการใช้งาน จะเห็นว่าไม่มีความยุ่งยากในการใช้งานเลยนะครับ ณ ที่นี้นะครับผมตอนนี้ไฟปิดหมดแล้วนะครับ เราจะมาลองทดสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ให้เห็นชัดๆนี่สายแล้วอาจจะสั้นไปนิดนึงเนาะโอเค ครับ อ่าเราดูชัดๆนะครับ ถ้าเกิดว่าคลิก อันที่หนึ่งนะครับ อ่าครับ on นะครับ คลิกอันที่สองนะครับ off นะครับไอ on นะครับ อันที่สอง on นะครับ อันที่สามนะครับ ครับ ก็ อันที่สี่นะครับ ก็จะ on สายไฟอาจจะบางนิดนึงเนาะ แต่ก็เห็นนะครับ อ่า off นะครับ off นะครับ off นะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ off ก็คือ off หมดเลยนะครับ ปิดหมดแล้ว นะครับผม ผมขอจบการนำเสนอนะครับ ผมควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าผ่าน อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยใช้ อี เอ็น ซี ยี่แปด เจ หกศูนย์ ผ่าน Arduino Uno แต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ